สวัสดีเกมเมอร์ชาวไทยทุกๆท่านนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กันในเกม Tree of Savior Neverland ในคลิปนี้พามาชมรีวิวสกิลของสายอาชีพ wizard หรือว่าจะเรียกว่า Magister ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะได้เป็นไกด์อาชีพก่อนเกมเปิดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองเติมผ่านเว็บไซต์ผ่าน ไลน์ ผ่าน Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ อาชีพนี้จะเรียก สาม แบบเลยก็ได้จะเป็นนักเวทก็ได้ wizard ก็ได้ หรือว่า Magister ก็ได้ สายอาชีพนี้จะโจมตีเป็นแบบเวทมนต์นะครับ แล้วก็สกิลส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบหมู่ สกิลการโจมตีหลักๆของ wizard ในภาคนี้จะอ้างอิงองค์ประกอบน้ำเป็นหลัก มีทั้งการเรียกกระสุนฝนออกมาโจมตี มีการเรียกปลาฉลาม หรือว่าปลาออกมาจากพื้นเพื่อโจมตีใส่เป้าหมาย หรือว่าการสร้างคลื่นกระแสน้ำเพื่อโจมตีใส่ศัตรูเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะบอกเลยว่าอาชีพ wizard ในเกมนี้ถือว่าเป็น damage หลักมากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัวสกิลส่วนใหญ่เนี่ยจะ buff พลังโจมตีเวทมนต์เพิ่มขึ้น แล้วก็สกิลส่วนใหญ่ก็จะ buff ค่า critical เพิ่มขึ้นด้วย โดยข้อมูลสกิลในคลิปนี้จะอิงจากเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ ตอนที่เซิร์ฟเวอร์ ซี เปิดแล้วอาจจะมีบางข้อมูลที่ไม่ตรงกันนะครับ มาเริ่มกันที่ตรงกลางก่อนเลยก็คือ Passive Skill Passive ของอาชีพ wizard ก็คือเมื่อ level up แล้วนะครับจะได้ค่า Wisdom ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟเวอร์ ซี จะใช้เป็นค่า Int แทนหรือเปล่านะครับ โดยค่า Wisdom หรือค่า Int นี้นะครับมันจะเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์แล้วก็เพิ่ม Critical ซึ่งค่า Wisdom มันได้ damage ทั้งสองส่วนเลยนะครับ ต่างจากอาชีพปืนหรือว่า Shadow Hunter ที่พอได้ค่า Dex หรือว่าค่า Strength เนี่ยจะได้ค่าพลังโจมตีกายภาพเพิ่มขึ้น แล้วก็ Dex จะได้ความแม่นยำส่วนค่า Strength จะได้เป็นค่าบล็อกแทนนะครับ และไม่พอนะครับตัวอาชีพ wizard ยังได้ passive จากคลาสด้วยที่ได้ค่า critical เพิ่มขึ้นอีก หกร้อย แต้มเลยนะครับ ในช่วงต้นคลิปจึงเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่าอาชีพ wizard เนี่ยถือว่าเป็น damage หลักของทีมมากๆเลยนะครับ และยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวได้ค่า Wisdom กับค่า cri จากการอัพ passive อีกด้วยนะครับ อ่ะมาดูที่สกิลแรกกันก่อนนะครับ สกิลนี้จะเป็นการเรียกกระสุนฝนออกมาโจมตีเป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาที โดยในระหว่างที่ร่ายสกิล หนึ่งจุดห้า วินาทีเนี่ยก็สามารถเคลื่อนที่ไปด้วยได้ ต่อมาดู sub skill กันนะครับ สกิลที่กิ่งด้านซ้ายจะ support ทำให้กระสุนเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สอง ลูก เมื่อเราใช้สกิลนี้ตอนที่อยู่ในสถานะ Magic Surge นะครับ โดยเจ้าตัวสถานะ Magic Surge เนี่ยสามารถได้จากการกดใช้สกิลที่ ห้า นะครับ เป็นสกิลที่ปลดล็อกตอนที่ตัวละครเลเวล สามสิบ และเมื่อใช้สกิลโจมตีจะเพิ่มกระสุนเป็น แปด ลูกนะครับ ส่วน sub skill ด้านขวาจะมอบ debuff slow ให้กับเป้าหมายด้วย โดยศัตรูที่โดนสกิลนี้จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเดินช้าลง สอง วินาทีนะครับ แล้วก็รูปแบบการโจมตีจะเปลี่ยนเป็นกระสุนฝนเพียงลูกเดียวแล้วด้วยนะครับ ถัดมาเป็น Passive Skill นะครับ ถ้าเกิดเราอัพที่กิ่งด้านซ้ายจะได้ค่า Critical แล้วก็ Critical Damage ส่วนถ้าเกิดอัพที่กิ่งด้านขวาจะได้เป็นค่า Critical แล้วก็ Speed จะเห็นว่าตัว Passive Skill เนี่ยได้ค่า Critical อีกแล้ว ต่อมาสกิลที่ สอง ที่เป็นรูปฉลามนะครับ อันนี้จะเป็นการสร้าง damage เวทมนต์แก่เป้าหมายทั้งหมด ห้า ตัว โดยสกิล cooldown อยู่ที่ สิบ วินาทีนะครับ โดยถ้าเรามาอัพ sub skill ที่กิ่งด้านซ้าย จะเปลี่ยนเป็นการชาร์จ หนึ่ง วินาทีในการสร้าง damage เวทมนต์นะครับ แล้วก็สามารถ dash ระหว่างชาร์จได้เพื่อหยุดการโจมตี แต่อย่างไรก็ตามสกิลนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นเป้าหมายเดี่ยวนะครับ ไม่ได้โจมตีเป็นหมู่เหมือนกับสกิลดั้งเดิมแล้ว แต่ถ้าเราอัพ sub skill ด้านขวาจะเป็นการสร้าง damage แก่เป้าหมาย ห้า ตัวเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะได้ damage เพิ่มขึ้น ถัดมาเป็น passive skill นะครับ ก็จะมี สาม อันได้แก่ Wisdom ต้านทาน Critical แล้วก็ค่าบล็อกนะครับ Wisdom ก็ได้ทั้ง damage เวทแล้วก็ Critical ด้วย มาต่อที่สกิลที่ สาม ที่กิ่งตรงกลางนะครับ สกิลนี้จะเรียกปลาออกมาจากพื้นและสร้าง damage ต่อเนื่องนะครับ โดยสกิลนี้จะสร้าง damage แก่ศัตรูได้สูงสุดทั้งหมด หก ตัวนะครับ โดยถ้าเราอัพ sub skill ที่กิ่งด้านซ้าย จะเป็นการเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มระยะสกิลอีก หก เมตรนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ slow ศัตรูด้วย โดยในคำอธิบายบอกว่าถ้าในระยะมีศัตรูแค่ตัวเดียวศัตรูตัวนั้นจะโดนลด speed แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดศัตรูมีมากกว่า หนึ่ง ตัว แต่ละตัวจะโดนลด speed แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งผมชอบที่สกิลนี้มีระยะโจมตีที่กว้างมากขึ้นพอสมควรเลยนะครับ ด้านซ้ายคือยังไม่ได้อัพสกิล ส่วนด้านขวาคืออัพสกิล sub แล้ว แต่ถ้าเราไปอัพ sub skill ที่กิ่งด้านขวา ในสถานะ Magic Surge นี่นะครับ เราจะสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้น แล้วก็เพิ่มความแม่นยำให้กับสกิลนี้ด้วย ซึ่งสถานะ Magic Surge ก็ได้จากการกดสกิลที่ ห้า นะครับ ที่เป็นสกิล buff จะสังเกตเห็นว่ามีวงเหลืองขึ้นมาตรงสกิลบ่อปลาเพื่อบอกว่าเราสามารถใช้สกิลนี้เพื่อเพิ่ม damage ได้ ในส่วนของ passive นะครับ ทั้ง สอง กิ่งด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยจะเหมือนกันเลยก็คือ Critical แล้วก็ Wisdom ส่วนแถวด้านล่างสุดจะต่างกันก็คือด้านซ้ายเนี่ยได้ Critical เพิ่มขึ้นอีก ส่วนด้านขวาได้ค่าความแม่นยำเพิ่มขึ้นนะครับ จะเห็นว่ากิ่งซ้ายนี่น่าสนใจมากเพราะว่า damage ก็กว้างขึ้น Critical ก็ได้ แล้วก็ได้ Wisdom เพื่อเพิ่ม damage ด้วย มาต่อกันที่สกิลที่ สี่ ที่กิ่งด้านขวานะครับ สกิลนี้จะเรียกกระแสน้ำออกมาแล้วสร้าง damage ใส่ศัตรูหกตัวด้านหน้า ซึ่งมันจะสร้าง damage เวทมนต์แล้วก็ทำให้ติดสถานะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ สาม วินาทีด้วย โดยถ้าเราอัพ sub skill ที่กิ่งด้านซ้ายจะเป็นการเพิ่ม damage สกิลเวทมนต์ได้แรงยิ่งขึ้น แต่ถ้าเราอัพ sub skill ที่กิ่งด้านขวาจะมีเอฟเฟกต์เสริมเข้าไปก็คือจะทำให้มีระเบิดปาปักเป้าบนหัวของศัตรูด้วย แล้วก็ศัตรูจะเคลื่อนที่ไม่ได้ สาม วินาทีเหมือนเดิม แต่การอัพสกิลที่กิ่งนี้จะเพิ่ม cooldown จาก ยี่สิบสอง วิเป็น สามสิบ วินาทีเลยนะครับ แล้วก็ passive skill ตรงกลางจะได้เป็นค่า Wisdom แล้วก็ Critical อีกแล้วนะครับ สายอาชีพนี้ได้ Critical จาก passive skill เยอะมากเลยนะครับ และสกิลที่ ห้า ที่ปลดล็อกตอนที่ตัวละครเลเวล สามสิบ ก็คือสกิลนี้นะครับ เป็นสกิลที่ทำให้เข้าสู่สถานะ Magic Surge ซึ่งมันจะเพิ่ม damage เวทมนต์แล้วก็อัตรา critical เป็นเวลา หก วินาทีนะครับ โดยสกิล sub ที่กิ่งด้านซ้ายจะ buff เพิ่มอัตรา critical จากสกิลนี้เพิ่มขึ้นอีกนะครับ อย่างตอนนี้เป็นเพิ่ม cri หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ แต้ม จะเดิมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ อันนี้อัพแค่เวลเดียวด้วย แต่ถ้าเราอัพ sub skill ที่กิ่งด้านขวา สถานะ Magic Surge เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปก็คือจะอยู่นานขึ้น สามสิบ วิ แต่ว่า buff ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะไม่ได้ไปเพิ่ม cri แล้วนะครับ จะเป็นการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็เพิ่มโอกาสติดสถานะผิดปกติแก่ศัตรูเพิ่มขึ้น โดยค่าที่เพิ่มขึ้น หกร้อยสิบ แต้มในหน้าจอนี้นะครับ ในเกมจะแปลว่า Evil Curse ซึ่งความหมายของมันก็คือมันจะเป็นค่าที่ทำให้ติดสถานะผิดปกติได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้ระยะเวลาในการติดสถานะผิดปกติเนี่ยนานขึ้นด้วย และสุดท้ายก็คือ Passive Skill นะครับ จะเห็นว่ากิ่งซ้ายและขวาเนี่ยได้เหมือนกันเลยก็คือ Wisdom แล้วก็ค่าความแม่นยำ ส่วนแถวสุดท้ายจะต่างกันก็คือกิ่งซ้ายได้ Critical แล้วก็กิ่งขวาได้ Critical Damage ดังนั้นโดยสรุปก็คือสายอาชีพ wizard เนี่ยได้ค่า Critical จาก Passive เยอะมาก ทั้งจาก Passive ของอาชีพแล้วก็ Passive จากสกิลต่างๆด้วย จึงถือได้ว่าอาชีพ wizard เนี่ยเป็นตัว damage หลักของทีมได้เลยนะครับ ทีนี้เรามานับ cooldown สกิลของสายอาชีพ wizard กันบ้างนะครับว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ สกิลที่หนึ่งมี cooldown เจ็ด วินาทีนะครับ ต่อมาสกิลที่สองมี cooldown เจ็ด วินาทีเช่นเดียวกันลงไป สิบสี่ สกิลที่สามมี cooldown ยี่สิบสอง วิรวมเป็น สามสิบหก นะครับ แต่ถ้าใครอัพ sub เป็นกิ่งขวาเนี่ยจะมี cooldown สามสิบ วินาทีนะครับ ต่อมาสกิลที่สี่มี cooldown สิบ วินาทีรวมเป็น สี่สิบหก วิ และสกิลที่ห้ามี cooldown ยี่สิบสอง วิรวมเป็น หกสิบแปด นะครับ โดยสรุปแล้วสายอาชีพ wizard ก็จะวนสกิลโดยเฉลี่ยเนี่ยมี cooldown อยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดหก วินาทีนะครับ ก็ลองไปเปรียบเทียบกับอาชีพอื่นกันดูนะครับว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่กัน และสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวสกิลของสายอาชีพนักเวทหรือว่า wizard หรือว่า magister นะครับ ซึ่งก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ